ราคาไทยมาแล้ว SAMSUNG Galaxy A42 5G สมาร์ทโฟนระดับกลางรองรับ 5G ในราคา 11,990 บาท ราคาไทยมาแล้ว SAMSUNG Galaxy A42 5G สมาร์ทโฟนระดับกลางรองรับ 5G ในราคา 11,990 บาท ล่าสุดทาง Samsung ประเทศไทย ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับกลางที่รองรับ 5G ที่มีราคาเข้าถึงง่าย อย่าง SAMSUNG Galaxy A42 5G นั่นเองครับ โดยมีหน้าจอ Super AMOLED ดีไซน์แบบ Infinity U Display ขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียด HD+ มีดีไซน์ฝาหลังแบบขอบโค้งจับถือได้ถนัดมือ พร้อมลวดลายแบบโฮโลกราฟิก ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 750G Octa-Core ความเร็ว 2.2 GHz ให้แรมมาที่ 8 GB และรอม 118 GB รองรับหน่วยความจำเสริมแบบ microSD สูงสุด 1 TB ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย One UI ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวมีทั้ง กล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.8 กล้องมาโครความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 โฟกัสใกล้สุด 4 เซนติเมตร กล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 มุมมองกว้างสุด 123 องศา และกล้อง depth ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 20 ล้านพิกเซล มีทั้งหมด 3 สีคือ Prism Black Prism White และ Prism Gray ครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว Fast Charging 15 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น SAMSUNG Galaxy A42 5G มีราคาอยู่ที่ 11,990 บาทครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะจัดสักเครื่อง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ